สวัสดีครับพบกับผมหมอหยุ่นนะครับในการอ่านไพ่ยิปซีพยากรณ์ดวงนะครับคลิปนี้ก็เป็นการพยากรณ์ดวงของผู้ที่เกิดราศีกรกฎนะครับราศีกรกฎก็คือผู้ที่เกิดช่วงระหว่างวันเวลา วันที่ 15 กรกฎาคมนะครับถึง 15 สิงหาคมของทุกๆปี ก็จะเป็นชาวราศีกรกฎนะครับก็ชมได้จากคลิปนี้นะครับสำหรับผู้ที่รู้เวลาเกิดนะครับแล้วก็เป็น ลัคนา ราศีกรกฎนะครับก็ชมได้อีกคลิปหนึ่งนะครับซึ่งผมได้ทำแยกเอาไว้นะครับสำหรับผู้ที่เป็นลัคนาราศีกรกฎอีกคลิปหนึ่งโดยเฉพาะนะครับก็จะแยกเป็น2คลิปนะครับส่วนคลิปนี้นั้นก็เป็นของราศีกรกฎนะครับ ช่วงเดือน มิถุนายนนี้นะครับในครึ่งเดือนหลังช่วงระหว่างวันที่ 16 ถึงวันที่ 30 มิถุนายนนี้นะครับดวงเกี่ยวกับการเงินการงานการเงินและก็ความรักโดยพอประมาณนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังขอบคุณการติดตามและก็กำลังใจที่มอบให้กับผมหมอหยุ่นนะครับ ย้ำเสมอนะครับว่าการอ่านไพ่ยิปซีพยากรณ์ดวงนั้นก็เป็นการพยากรณ์จากไพ่ยิปซีเท่านั้นนะครับและก็คำพยากรณ์ที่ออกมาก็จะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะครับหรือไม่ได้ตรงกับผู้ใดเลยก็ได้นะครับ ก็ขอให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนั้นได้ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเพราะฉะนั้น พิจารณารับเอาแต่พลังงานบวกพลังงานดีๆเพื่อเป็นพลังเป็นกำลังใจกับท่านนะครับอะไรที่ไม่ดีก็วางไว้ในคลิปนี้นะครับไม่ต้องเก็บใส่ใจเอาไปนะครับ ก็ขอให้ทุกๆท่านนะครับได้มีพลัง กายพลังใจที่มีความสดชื่นแจ่มใสนะครับมีพลังงานบวกพลังงานดีๆในทุกเช้าของทุกๆวันนะครับเพื่อที่จะได้ก้าวผ่านกับดวงที่ไม่ดีทั้งหลายทั้งปวงนะครับเพื่อพุ่งไปสู่การเจริญเติบโตรุ่งเรืองสืบไปนะครับก็มาดูกันนะครับว่าชาวราศี กรกฎนะครับในช่วง15วัน ช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนมิถุนายนนี้นะครับว่า จะเป็นไปในทิศทางใดบ้างนะครับสำหรับชาว ราศีกรกฎนะครับ ไพ่ใบแรกนะครับขึ้นมาก็คือ5ดาบนะครับ Five of Swords นะครับ ก็อย่าไปกลัวนะครับว่าเป็นไพ่ดาบ5ดาบนะครับอาจจะเป็นเรื่องที่บ่งบอกในทางที่ดี ให้กับชาวราศี กรกฎก็ได้นะครับ แล้วก็ Queen of Pentacles นะครับ ราชินีถือเหรียญ แล้วก็ Three of Pentacles 3เหรียญนะครับ แล้วก็ Ten of Pentacles นะครับ 10 เหรียญนะครับ แล้วก็ The Sun นะครับ แล้วก็ King of Cups ราชาถือถ้วยนะครับ แล้วก็ The Hangman นะครับ แล้วก็ Nine of Swords นะครับ อัศวินถือดาบนะครับ แล้วก็ Page of Swords เด็กถือดาบนะครับ แล้วก็ Five of Cups 5 ถ้วยนะครับ การงานของชาวราศีกรกฎนะครับในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับระหว่างวันที่ 16 ถึงวันที่ 30 มิถุนายนนี้นะครับ ไพ่ที่ 5 ดาบขึ้นมานะครับก็อาจจะ ที่ผ่านมาอะไรมันที่เป็นเรียกว่าในเรื่องของการต่อสู้กับอะไรต่างๆนะครับที่ สู้รบปรบมือมาด้วยความยุ่งยากลำบากนะครับหรือ อะไรก็ตามที่ได้เพียรพยายามต่อสู้นะครับก็มีการยุติลงในเรื่องของสงครามนะครับก็จะมีการจบสิ้นลงนะครับก็จะก้าวไปสู่ในสิ่งที่ดีๆต่อไปนะครับอะไรที่มัน เป็นปัญหาของหัวใจนะครับไม่ว่าจะการงานที่ไม่คืบหน้าหรือมีปัญหากับ หัวหน้างานหรือมีปัญหาระหว่างลูกน้องกับหัวหน้าอะไรต่างๆที่มันเป็นปัญหาที่ มีเข้ามาในช่วงวันเวลาที่ก่อนหน้านี้นะครับก็จะมีการจบสิ้นในเรื่อง ปัญหาเหล่านั้นลงนะครับและก็จะก้าวต่อไปนะครับสิ่งที่ดีๆนั้นก็จะมีเข้ามานะครับในการ คิดถึงในเรื่องของการที่จะสร้าง งานให้เติบโตยิ่งขึ้นให้มีความมั่นคงยิ่งขึ้นนะครับ ถ้าเป็นธุรกิจก็จะมีการวางแผน คิดในการที่จะลงทุนในการที่จะทำให้ กิจการที่มีอยู่แล้วนั้นก็เติบโตต่อไป สู่ความมั่งคั่งต่อไปด้วยดีนะครับก็เป็นการเอาเวลามา ใส่ใจอยู่กับการที่จะคิดในเรื่องของหน้าที่การงานในเรื่องของธุรกิจนะครับที่ผ่านมาบางทีอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้น ทั้งสมหวังและก็ไม่สมหวังนะครับมีบางอย่างก็ล้มเหลวมีบางอย่างก็ประสบความสำเร็จนะครับ บางทีก็อาจจะมีหลายอย่างที่ล้มเหลวมากกว่าความสำเร็จที่ผ่านมานะครับ แต่นั่นก็คือเป็นบทเรียนให้กับชาวราศีกรกฎนะครับที่จะนำมาคิดพิจารณานะครับ ใคร่ครวญสิ่งที่เกิดขึ้นที่ผ่านมาว่าอะไรคือสาเหตุที่ทำให้การงานหรือธุรกิจนั้นไม่เติบโตไม่เดินหน้านะครับอะไรคืออุปสรรคอะไรคือปัญหาที่เป็นต้นเหตุให้ ความมุ่งหวังของเรานั้นไม่เป็นดังเป้าหมายนะครับก็จะมีคิดใคร่ครวญเพื่อหาเหตุหาผลนะครับว่าอะไรคือจุดสำคัญที่เป็น ของสาเหตุนะครับก็จะ ปรึกษาหารือกันหลายๆรูปแบบหลายๆท่านหลายๆฝ่ายนะครับเพื่อที่จะมา ใคร่ครวญกันถ้าเป็นในเชิงธุรกิจ บริษัทหรือหุ้นส่วนหลายๆคนก็จะมานั่งประชุมกันนะครับจับมือกันมา ไตร่ตรองดูว่าทำไมธุรกิจของเรามันถึงที่ผ่านมานั้นบางทีสู้คนอื่นไม่ได้หรือว่า ไม่ก้าวหน้านะครับหรือเป็นที่แข่งขันกับผู้อื่นแล้วมันถึงแพ้กับผู้อื่นทำไมถึงเป็นอย่างนั้นก็มีการใคร่ครวญนะครับ ว่าวางระบบระเบียบเพื่อที่จะให้ก้าวไปสู่ใน ความมั่นคงที่จะสร้างผลที่ได้รับผลประโยชน์ที่ให้มากที่สุดนะครับก็คุยกันปรึกษาหารือกันนะครับและก็ขอความ ร่วมมือหรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่ก็ยื่นมือมาให้การช่วยเหลือสนับสนุนที่ดีนะครับมา มองเห็นถึงปัญหา ที่เกิดขึ้นได้ชัดเจนกว่าบางทีก็ชัดเจนกว่าเรานะครับผู้นี้ก็เป็นผู้ที่รอบรู้ถึงปัญหาของคนอื่นได้ดีนะครับการที่จะยื่นมือก็มาช่วยเหลือใครนั้นก็ มักจะมองเรียกว่าตีปัญหาแตกนะครับสำหรับปัญหาของคนอื่นแต่บางทีปัญหาของเขาเองนั้นก็บางทีก็อาจจะเหมือนเส้นผมบางภูเขานะครับบางทีก็ ตีปัญหาไม่ตอบโจทย์สำหรับปัญหาของเขานะครับแต่ถ้าเป็นปัญหาของผู้อื่น ก็สามารถที่จะมองได้ ทะลุปลุกโผล่นะครับก็อาจจะยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือให้คำแนะนำที่ดีนะครับที่จะทำให้การงานของท่านนั้นเดินไปข้างหน้าหรือว่าธุรกิจของท่านมีความเติบโตมากยิ่งขึ้นนะครับก็ช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้หลังจากที่ บางที ที่ผ่านมานะครับมันมีความยุ่งยากลำบากนะครับต้องใช้ความอดทนอย่างสูงในการที่จะ รับกับสถานการณ์ที่มัน ไม่เป็นดังเป้าหมายมันล้มเหลวนะครับก็จะ อดทนมาพอสมควรแล้วก็สร้างอารมณ์หงุดหงิดให้เกิดขึ้นนะครับที่ผ่านมา อารมณ์ที่เข้ามาในแต่ละวันแต่ละวันนะครับมีอารมณ์ที่ไม่ค่อยจอยนักสักเท่าไหร่นะครับก็ทำให้ช่วงเดือนก่อนหน้านี้ก็เป็นช่วงเวลาที่ชาวราศีกรกฎนั้นอาจจะอึดอัดนะครับอึดอัดกับสถานการณ์ที่ มันไม่เป็นดังหวังนะครับบางทีก็ ตั้งเป้าหมายไว้อย่างสูงนะครับและก็พยายามอย่างเต็มที่อาจจะด้วยสาเหตุอะไรก็ไม่ทราบนะครับที่บางทีทำให้ชาวราศีกรกฎนั้นก็ไม่เกิดความสมหวังดังที่ตั้งใจไว้นะครับผลที่ออกมานั้นก็เรียกว่า ผลงานที่ออกมาในทางที่ดีนั้น ด้อยกว่าที่ล้มเหลวนะครับก็ทำให้เป็นไป ในทิศทางที่ไม่ค่อยเติบโตสักเท่าไหร่นะครับในเรื่องหน้าที่การงานหรือว่าในเรื่องของธุรกิจการค้าธุรกิจอะไรต่างๆที่เกี่ยว กับชาว ราศีกรกฎต้องดำเนินการนะครับก็ นำปัญหานั้นมาใคร่ครวญนะครับก็หลังจากที่ อะไรมันเป็นจุด เรียกว่าเป็นจุดประกายจากความล้มเหลวที่ผ่านมานะครับก็ทำให้ช่วงนี้ ชาวราศีกรกฎนั้นจะเรียกว่าไฟแรงนะครับเหมือนกับ วัยหนุ่มวัยสาวที่เพิ่งจบจากการศึกษาใหม่ๆแล้วก็ พร้อมที่จะลุยงานนะครับก็เรียกว่ามีพลังที่แรงกล้าในช่วง วันเวลาดังกล่าวนี้นะครับหลังจากเจอกับอุปสรรคปัญหาที่มันไม่ คืบหน้านะครับก็เมื่อปัญหาทุกอย่างมันถึงเวลายุติลงนะครับต่อจากนี้ไปก็คือการ ระดมความคิดต่างๆจากหลายรูปแบบนะครับ จากหลายๆฝ่ายนะครับทั้งการคิดใคร่ครวญเสาะแสวงหาความรู้ความเข้าใจหาข้อมูลต่างๆนะครับเสาะแสวงหาข้อมูลอะไรที่เราพอจะรู้ได้ที่จะเรียนรู้ได้นะครับเพื่อที่จะนำมาวิเคราะห์นะครับเพื่อที่จะทำให้การงานของเรานั้นเติบโตก้าวหน้าต่อไปได้ด้วยดีนะครับแล้วก็หาแนวทางของผู้ที่รู้ผู้ที่เข้าใจมากกว่าเรา ขอคำปรึกษาหารือนะครับก็จะได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือจาก ผู้หลักผู้ใหญ่ไปในทิศทางที่ดีจากผู้รู้ที่ดีนะครับสำหรับผู้ที่ทำหน้าที่ตำแหน่ง การงานที่เป็น หลักๆประจำก็ได้รับการสนับสนุนได้รับการพิจารณามองเห็นของผู้หลักผู้ใหญ่นะครับที่เขามองเห็น ถึงความรู้ความสามารถของท่านนะครับก็จะมีในเรื่องของการที่จะได้รับการพิจารณาในเรื่องของการ เพิ่มเงินเดือนเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งที่จะมีเข้ามานะครับก็เป็นการช่วย ดึง ค้ำชุนค้ำจูให้ท่านนั้นได้เติบโตต่อไปนะครับส่วนในเรื่องของธุรกิจเมื่อ การคิดใคร่ครวญอะไรวางแผนที่ดีหาแนวทาง ประกอบมาหลายๆอย่างนะครับก็จะทำให้ช่วงนี้นะครับช่วงเวลา15วันนี้ของชาวราศีกรกฎนั้น จะไปสู่ทิศทางที่ดีกว่าเดิมนะครับเมื่อไพ่ขึ้นมานะครับ Queen of Pentacles นะครับมีการวางแผนที่จะให้ธุรกิจดำเนินไป นะครับท่านมีความสามารถด้วยตนเองและก็ จากผู้ที่เข้ามาช่วยเหลือนะครับและก็จากการปรึกษากับหลายๆฝ่ายนะครับมีการประชุมหาแนวทางกันก็ทำให้ธุรกิจนั้นเดินไปในทิศทางที่ดีนะครับการงานที่ประจำก็เดินหน้าต่อไปได้ด้วยดีนะครับไปสู่ความเป็น10เหรียญนะครับ10เหรียญก็คือความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์นะครับไม่ว่าจะทำอะไรช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับจะลงทุนอะไร จะดำเนินการอะไรจะจับอะไรก็เรียกว่าสำเร็จไร้อุปสรรคปัญหานะครับแล้วก็สิ่งดีๆก็จะเข้ามาในชีวิตของ ชาวราศีกรกฎในช่วงนี้นะครับเดอะซันขึ้นมานะครับก็เป็นช่วงวันเวลาดีๆนะครับที่จะเข้ามานะครับการงานที่จะมีการเติบโตที่ดีที่จะสร้างค่าเม็ดเงินที่ดีเข้ามานะครับธุรกิจการงานก็เดินหน้าคืบหน้าไป ที่จะส่งผลถึงอนาคตที่จะทำให้กิจการเติบโตนะครับยุติสงครามที่แย่ๆลง ผ่านมาแล้วนะครับก็ ต่อไปนี้ก็เป็นช่วงที่ ชาวราศีกรกฎจะดำเนินธุรกิจการงานก็เรียกว่านำมาซึ่งเงิน รายได้รายรับความมั่นคงทั้งการงานและก็ความมั่งคั่งมั่นคงทั้งทางการเงินนะครับที่ไพ่10เหรียญขึ้นมาเดอะซันขึ้นมาแล้วก็ราชินีถือเหรียญนะครับก็เป็นโอกาสที่ดีๆนะครับ ท่านมีไฟแรงอยู่แล้วนะครับด้วยความเป็น ชาวราศีกรกฎนะครับผู้เป็นชาวราศีกรกฎก็คือนักสู้อยู่แล้วนะครับอัศวินนักรบนะครับหัวใจเหล็กหัวใจกล้าแข็งอยู่แล้วนะครับในการที่จะลุยไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆนะครับแม้ที่ผ่านมา จะเจอกับปัญหาหนักๆก็ตามนะครับที่ทำให้อึดอัดลำบากใจแต่ช่วงนี้ท่านจะ ฟันฝ่านะครับ ไฟแรง ทำให้ท่าน เร่งรีบในการที่จะดำเนินการเพื่อ ฟื้นจากที่มันแย่ๆที่ผ่านมานะครับแต่อย่างไรก็ตามก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับบางทีไฟแรงก็เราต้องควบคุมในเรื่องของอารมณ์ด้วยนะครับบางที ถ้าอารมณ์ร้อนไปเร่งรีบเกินไปโดย ไม่คำนึงถึงเหตุถึงผลนะครับก็บางทีอาจจะทำให้เกิดความเสียหายขึ้นได้เช่นกันอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับแม้จะไฟแรงอย่างไรก็ตามนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องพิจารณา ดูดีๆนะครับสติอารมณ์ของเรานั้น ต้องควบคุมนะครับบางทีต้องใช้ความอดทนมากเป็นพิเศษในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับแต่ว่าการอดทนของท่านนั้นนะครับไม่ใช่อดทนแล้วก็ทำให้อะไรมันนิ่งเงียบหรือเฉยนะครับแต่การอดทนของท่านนั้นจะทำให้ ท่านนั้นได้รู้ได้เข้าใจอะไรมากมากมายนะครับมีความกระจ่างในความคิดในการที่จะดำเนินธุรกิจการงานของท่านต่อไปนะครับเรียกว่าอดทนแล้วก็มีความรู้ความเข้าใจเข้ามาทำให้จุดประกายในความคิดของท่านที่จะไปสู่ ของความเจิดช่าต่อไปนะครับชีวิตที่จะไปสู่อนาคตที่แจ่มสดใสนะครับนี่ก็คือในทิศทางทางการงานของชาวราศีกรกฎนะครับส่วนในทิศทางทางการเงินนะครับก็เป็นเมื่องานสำเร็จนะครับแล้วก็งานที่หลักๆที่ผ่านมาที่มั่นคงอยู่แล้วนะครับ ก็สร้างรายได้ นะครับงานที่มั่นคงอยู่ก็สร้างรายได้ที่ดีนะครับผู้ที่เป็นเจ้าของธุรกิจการค้าพาณิชย์ต่างๆนะครับ ก็สร้างรายได้ยอดขายที่จะเพิ่มมากขึ้นขยับมากขึ้นนะครับแต่ที่ผ่านมาธุรกิจการขายนั้นมันทรุดตัวหรือว่า คงตัวอยู่ไม่ค่อยกระเตื้องนะครับแต่ช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้ก็จะ <coughs> ขอไปครับ ก็จะมี ลูกค้ามากมายเข้ามาสนับสนุนนะครับ ที่จะทำให้ธุรกิจของท่านนั้นเติบโตมียอดขายที่ดีขึ้นมีออเดอร์ที่มีมากขึ้นนะครับก็ทำให้เป็นไปในทิศทางที่ดีสู่ความมั่งคั่งมั่งมีนะครับเส้นทางทางการเงินที่มีเข้ามานะครับไม่ว่าจะเป็น ความเป็น Queen of Pentacles แล้วก็10เหรียญนะครับนี่ก็คือผู้มั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ต่อไปนะครับเส้นทางทางเงิน ที่มีเข้ามานะครับ ในเรื่องของโชคลาภก็มีเข้ามาให้กับชาวราศีกรกฎด้วยนะครับทั้งไพ่เดอะซัน และก็ไพ่10เหรียญนี้นะครับที่บ่งบอกในเรื่องความมีโชคลาภที่เงินแบบฟลุกๆก็มาด้วยนะครับ ที่โชคลาภจากการทำงานความสำเร็จของหน้าที่การงานแล้วก็ยังมีโชคลาภที่เข้ามาในแบบฟลุกๆนะครับที่จะเข้ามาในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้ทำให้ชาวราศีกรกฎนั้นได้ชื่นอกชื่นใจนะครับบางทีก็ดูดีๆนะครับบุตรหลานของท่านนะครับที่หน้าตาบองแบ้วสดใสนะครับหรือลูกน้องบริวารของท่านอาจจะนำในเรื่องข่าวดีในเรื่องของโชคลาภเข้ามา ให้ท่านได้รับก็เป็นโอกาสดีๆนะครับ ส่วน ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะครับ ของชาวราศีกรกฎในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับ คนที่โสดอยู่นะครับ ก็บางทีมีความรู้สึกกับผิดหวังนะครับ ในความรักความสัมพันธ์ที่ผ่านมา ก็อาจจะมองหาความรักก็ไม่เจอนะครับ ก็มอง หาใครใครก็เมินหน้าหนีก็อาจจะไม่สมหวังในเรื่องของความรักสักเท่าไหร่นะครับสำหรับคนโสดบางท่านนะครับ แต่ว่าก็มีช่วงเวลาดังกล่าวนี้ก็จะมี ใครที่ เข้ามาสร้างความรู้สึกดีๆให้เกิดขึ้นได้นะครับ ที่อาจจะมาจากการงานนะครับ หรือไม่ก็อาจจะเป็นดูเป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ หรืออาจจะเป็นพ่อไม้แม่ไม้ด้วยนะครับ ที่อาจจะเข้ามาสร้างความรักความสัมพันธ์ให้เกิดขึ้นกับชาว ราศีกรกฎได้ในช่วงนี้นะครับ เมื่อเข้ามาแล้วก็จะมีการพูดคุยกัน ดูใจกันต่อไปนะครับ ก็จะเกิดเป็นช่วงเวลาของ ที่จะมีความรักความสัมพันธ์เกิดขึ้นได้นะครับสำหรับบางคน แต่บางคนนั้นก็ บางทีที่โสดอยู่นะครับ บางทีก็มีความรู้สึกชอบใครสักคนหนึ่ง แต่ก็ยังไม่เปิดเผยอะไรนะครับ ก็ยังเก็บไว้ในใจนะครับ ก็ยัง ตามสืบตามส่องตามดู เรียกว่า หาความรู้ความเข้าใจกับคนที่ตัวเองชอบนะครับ ก็ยังไม่ได้ เปิดเผยอะไรนักนะครับ ก็อดทนไปก่อนนะครับ ก่อนที่จะเปิดเผยอะไรความรู้สึกอะไรออกไปนะครับ ก็ยัง ไม่มีความคืบหน้าอะไรในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะครับ ส่วนคนที่ล้มเหลวในความรักผ่านมานะครับ ที่ รักไม่สมหวังรักแล้วก็ต้องมีความผิดหวังนะครับ ก็จะมีความรู้สึก กับความผิดหวังนั้นอยู่นะครับ ก็ยังคุ้นคิดอยู่กับ ความรักความสัมพันธ์นั้นก็ยังไม่เปิดใจให้ใครเข้ามาง่ายๆในช่วงนี้นะครับ ก็เอาเวลามา พิจารณาในเรื่องของการที่จะทำงานหาเงินเสียมากกว่านะครับ ก็เลยไม่ได้คำนึงถึงในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่จะสร้างเข้ามาใหม่นะครับ ก็ยังเป็นการปิดกั้นหัวใจของตัวเองเอาไว้นะครับ ส่วนคนที่มีคู่นะครับ ความรักความสัมพันธ์ในช่วงนี้นะครับ ก็ มีความเอื้ออาทรที่ดีต่อกันนะครับ ที่ไพ่เดอะซันขึ้นมานะครับ ก็จะมองเห็นถึงคุณค่าซึ่งกันและกันนะครับ ราชินีถือเหรียญนะครับ ก็จะมองเห็นถึงคุณค่าซึ่งกันและกันนะครับ ที่จะทำให้ครอบครัวนั้นมีความอบอุ่นคู่รักที่เป็นไปด้วยความสุขนะครับ จะมีการพัฒนาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ให้ดียิ่งขึ้นที่ไพ่เดอะซันขึ้นมานะครับ ก็เป็นช่วงเวลาที่จะพัฒนาความรักความสัมพันธ์ของคู่รักให้เป็นไปในทิศทางที่ดีกว่าเดิมที่สดใสกว่าเดิมนะครับ ถ้าที่ผ่านมา สถานการณ์ของความรักนั้นอาจจะไม่ราบรื่นสักเท่าไหร่ก็อาจจะมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขนะครับ ก็มาคุยกันน่าคุยกันนะครับ ก็เรียกว่าถ้ามีปัญหากันก็จะยุติลงในเรื่องปัญหานั้นนะครับแล้วก็มาคุยกันถึงแนวทางของการที่จะดำเนินชีวิตต่อไปด้วยกัน ที่จะสร้างความมั่นคงทางความรักความสัมพันธ์ที่จะสร้างความมั่นคงทางชีวิตครอบครัวให้เป็นไปในทิศทางที่ดีนะครับมีมองเห็นถึงคุณค่าซึ่งกันและกันที่จะสร้างให้ครอบครัวนั้นอบอุ่นเปี่ยมไปด้วยความสุขมีแสงสว่างสดใสในการครองรักต่อไปนะครับก็เป็นทิศทางที่ดีนะครับ ส่วนผู้ที่จะเข้ามาเกี่ยวข้องกับชาวราศีกรกฎในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับก็มี เป็นได้ ทุกธาตุนะครับไม่ว่าจะเป็นธาตุไฟก็มีนะครับธาตุดินก็มีนะครับธาตุน้ำนะครับธาตุลมก็มีครบนะครับก็ไม่สำคัญนะครับว่าในช่วงการคบกันใหม่ๆนั้นใครจะเป็นธาตุอะไรราศีอะไรนะครับ ขอแค่ให้เข้ามาในช่วงแรกๆก็มีความรู้สึกที่ดีๆต่อกันให้กันนะครับแล้วก็จะค่อยพัฒนาไปสู่ความรักที่สดใสต่อไปนะครับแล้วค่อยไปดูกันว่าใครเกิดวันไหนเดือนไหนปีไหนราศีใดนะครับนั่นก็เป็น อีกส่วนหนึ่งที่จะตามมานะครับแต่ส่วนแรกๆที่จะพบเจอกันก็ขอให้ความรู้สึกที่ดีๆพบเจอกันเข้าหามอบสิ่งดีๆเข้าหากันเท่านั้นก็พอก่อนนะครับและนี่ก็คือดวงของ ชาวราศีกรกฎนะครับช่วงระหว่างวันที่ 16 ถึง 30 มิถุนายนนี้นะครับในเรื่องการงานการเงินและก็ความรักโดยพอประมาณนี้นะครับก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับก็ขอให้ชาวราศีกรกฎและก็ทุกๆท่านนะครับ มีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณนะครับ